บริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัด ขอเรียนให้ท่านผู้ที่ใช้รถทุกท่านได้ทราบว่า ปั๊มน้ำมันพีทีทุกสาขา ทุกภาคทั่วประเทศ ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน เราพร้อมบริการ พร้อมพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อเพิ่มสาขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และเพื่อให้ท่านได้ใช้น้ำมันคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานสูงสุดยูโรสี่จากโรงกลั่นไทยออยล์ นี่คือปณิธานของ พี ที ด้วยวิสัยทัศน์ที่เฉียบคมผสานกับ ความมุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อก้าวสู่ผู้นำด้านบริการในธุรกิจน้ำมันของประเทศ และเพื่อความสะดวก เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกท่าน ที่แวะเติมน้ำมันที่ปั๊ม พี ที ทุกสาขาทั่วประเทศ ท่านจงรีบสมัครบัตร พี ที Member Card กับปั๊มน้ำมัน พี ที เสียแต่วันนี้นะครับ เพราะบัตร พี ที Member Card นี้ ท่านไม่ต้องเสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นสมัครฟรี สมัครฟรี สมัครฟรี พร้อมมีของสมนาคุณมอบแด่ท่านด้วย บัตร พี ที Member Card นี้ คือบัตรเอกสิทธิ์ของผู้ที่ใช้น้ำมัน พี ที นะครับ สมัครแล้วท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษถึงสามต่อ พกติดตัวติดรถของท่านเอาไว้ พบปั๊มน้ำมัน พี ที ที่ไหนท่านแวะเติมได้ สามารถใช้ได้กับปั๊มน้ำมัน พี ที ทุกสาขาทั่วประเทศ ยิ่งท่านเติมมากเท่าใด ยิ่งเป็นผลดีต่อท่านเท่านั้น เพราะยิ่งเติมมากคะแนนยิ่งมาก สะสมคะแนนมากลุ้นรับทองคำและของรางวัลมีค่าอื่นๆอีกมากมาย เห็นไหมล่ะครับว่า ท่านเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมัน พี ที ไม่ใช่เพียงแค่ได้ใช้น้ำมันคุณภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานสูงสุดยูโรสี่จากโรงกลั่นไทยออยล์เท่านั้น ท่านยังจะได้ลุ้นโชค รับทองคำและของรางวัลมีค่าอื่นๆอีกมากมาย รีบสมัครบัตร พี ที Member Card เสียแต่วันนี้นะครับ สมัครฟรี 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 อย่าลืม เติม พี ที เต็มที่เต็มพลัง
คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราคนเข้าขานามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายเราพอรู้กัน ค่าแรงงานนั้นมันสำคัญจริงเออ แต่รถดีต้องรีบลุกโลกราเป็นความลำบากที่ค่อยต้องเจอ เช้าจนดึกเงียบเย็นยิ่งเซอโอละเนอ
Okay. Yeah.